นี่ค่ะเขาก็จะมีโซนหรรษามหาสนุกนะคะ ก็จะมีเล่นอะไรนะ ปาเป้านะคะเขาเรียกว่าอะไรปาลูกโป่งนะคะ ก็มีเด็กๆเล่นเต็มเลยนะคะ เพื่อจะได้ อะไรเนี่ย ที่เป็นตุ๊กตาอย่างเงี้ยโอ้โหน่ารักจังเลยนะคะโอ้มีตัวใหญ่ด้วยอ่ะเห็นไหมตัวใหญ่เท่าคนใหญ่ยิ่งกว่าคนเองนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเล่นอะไรนี่ค่ะ ก็จะเป็นของเล่นนะคะ เนี่ยมียิงปืนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เกม ปา นี่ค่ะ ก็จะมีได้ของรางวัลนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่เห็นไหมขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะมี โซนยิงปืนค่ะนี่ก็จะมียิงปืนรับของรางวัลนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาให้เลือก ให้ยิงนะคะ ยิงได้แล้วเราก็จะได้ของรางวัลไปนะคะ อันนี้ก็จะมีอะไรนะลูกแก้วพาโชค อันนี้เล่นลูกแก้วนะคะ เล่นไม่เป็นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งด้านขวานี่ก็จะมีอะไรนะตุ๊กตา อันนี้ขายหรือไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโซนฝั่งตรงกลางนะคะ ว่าจะมี ร้านสี่ภาคนะคะ สี่ภาคคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเขาขายอะไรกันนะคะ ไปดูกันว่าเขาขายอะไรกัน นี่ค่ะ นี่ก็จะมี อันเนี้ย ของเยอะแยะไปหมดเลยอะ น่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวดูฝั่งอาหารดีกว่านะคะ เมื่อกี้ไปดู แล้วก็ยังดูไม่ครบนะคะ นี่ก็จะมีร้านอาหารต่างๆนะคะ นี่ก็จะมีเครื่องดื่มค่ะ ของเยอะแยะมากเลย โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ หลายอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ มีเป็นสีๆด้วยอ่ะ ฟองดูอินดี้นะคะ แล้วก็มีไอศกรีม มีน้ำมะพร้าวสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกมะพร้าวนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นะคะNumber One Market ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 26 ธันวาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ นี่เลย มหัศจรรย์ของดีสี่ภาค ชิมเมนูอร่อย100 ปี โอ้โห100 ปีเนี่ยยังไม่เกิดเลยอ่ะ นี่นะคะทำเลทองมากเลยนะคะ มีกิจกรรมตลอดเลยนะคะ มีกิจกรรมอาหารตลอดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีหอยทอดนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ อร่อยมากเลย ดูดิ ดูดิ นี่ค่ะเขากำลังทำให้ดูนะคะ อร่อยที่สุดในโลกนะคะ เพียง 25 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ มีเพียงงานวันนี้นะคะ 16 ถึง 26 นี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นหอยนะคะ ใครอยู่คอนโดที่นี่คุ้มมากๆเลยนะคะ คอนโดอยู่ตรงข้ามมหาลัยรามคำแหง2นะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้กับบางนานะคะ อีเกียไทยวัสดุเทสโก้โลตัสนะคะ ก็คือมีของครบครันไปหมดเลยนะคะ ห้างเรียงรายไปหมดนะคะ แล้วอาหารกิจกรรมต่างๆนะคะ มีทั้งเกมทั้งอะไรต่างๆนะคะ เมื่อกี้พาไปดูแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลานะคะ โอ้โหของเยอะมากๆเลยอ่ะอันนี้หมี่โคราชนะคะเพียง20 บาทเท่านั้นนะคะโอ้โห ของกินเยอะมากๆเลย นี่ค่ะโอ้มะม่วงอันนี้มะม่วงอะไรข้าวเหนียวมูนค่ะเพียงกล่องละ40 บาทเท่านั้นเห็นไหมเนี่ยโอ้โหน่ากินไปอีกนะคะมีคนละครึ่งก็สามารถ รับประทานได้เลยนะคะนี่ค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีธรรมชาตินะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังตั้งร้านนะคะฉะนั้นก็จะมีรถที่มาส่งของต่างๆนะคะนี่ค่ะโอ้โหนั่นไปดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โหตัวละ25เองนะคะ โอ้ยน่ากินมากๆเลยอ่ะดูดิ ตอนนี้เราอยู่มหาลัยราม2นะคะที่จะอยู่ตรงตลาดไม่ใช่มันจะมีกิจกรรมอะไรนะ งานสี่ภาค100 ปีอาหาร100 ปีนี่แหละเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ไม่ต้องอยู่ถึง100 ปีก็สามารถกินอาหาร100 ปีได้นะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นน้ำพริกต่างๆนะคะ
นี่ครับน้ำพริกหน่อไม้ร้อนๆเลยครับ
นี่เรามาค่ะนี่ค่ะ
กินได้เลยครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะเอาอันนี้ก็จะมีทาร์ตไข่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อาหารเยอะมากเลยอ่ะคอนโดที่นี่นะคะขายเพียง499เท่านั้นนะคะฟังไม่ผิดนะคะโอ้โหเจริญมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงข้ามมหาลัยรามคำแหง2นะคะอยู่ตรงข้ามเมกะบางนาอีเกียเทสโก้โลตัสไทยวัสดุนะคะอยู่รายล้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะบ้านนะคะบ้านที่นี่ก็โหหลายสิบล้านนะคะแต่ว่าคอนโดค่ะคอนโดหลักแสนเท่านั้นนะคะเราก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของทำเลทองแบบนี้ได้นะคะ แล้วกู้ธนาคารก็ นี่ค่ะกู้ธนาคารก็สามารถกู้ได้นะคะมีเครดิตกู้ได้หรือว่าถ้าไม่กู้ธนาคารก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้อยู่นะคะคุ้มไปคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะหรือว่าซื้อเป็นเงินสดได้นะคะเพราะว่าราคาเราขายเพียงนะคะหลักแสนนะคะก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วนะคะเจ้าของคอนโดได้แล้วนะคะคอนโดนี้มันมีทั้งแอร์มีทั้งเฟอร์นิเจอร์และที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งโอ้โหของกินเยอะไปไหนนะคะเนี่ยค่ะไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วนะคะของเยอะมากเลยอ่ะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มอะไรอ่ะเฉาก๊วยชากังลาวนะคะมีมะพร้าวลำไยนมสดนะคะโอ้เยอะเรียงรายเยอะไปหมดอันนี้จะเป็นเกาลัดค่ะ นี่ค่ะเกาลัดคั่วสดๆไปเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เขาคั่วสดๆนะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะเขาคั่วในนี้นะคะ คั่วให้เห็นไปเลยนะคะนี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะมีอันนี้โซนนี้จะเป็นโซนของทานอาหารนะคะฝั่งข้างหน้าข้างฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นช้อปปิ้งพวกเสื้อผ้านะคะเครื่องแต่งกายอ c เซสซอรี่ต่างๆเยอะมากๆเลยนะคะโอ้ฝั่งนู้นก็ร้านทองนะคะ คือครบจบที่เดียวเลยอ่ะไม่ต้องไปเที่ยวไหนแล้วอ่ะเดินลงมาจากตึกก็เจอเลยอ่ะ คุ้มไปเลย นะคะ เดี๋ยวพามาดู นี่ค่ะถ้าหนาวๆก็จะมาซื้อนี่ค่ะจะเป็นโซน ผ้าห่มผ้านวมต่างๆนะคะ โรตีสายไหมค่ะมีโรตีสายไหมด้วยนี่ค่ะก็จะมี3 ชุด 100นะคะจากอยุธยาเลยนะคะแล้วก็อาร์ตทะเลเผาค่ะมีอาหารทะเลเยอะมากเลยอ่ะ มีร้านไอพีด้วยนะคะไอพีค่ะ ก็จะมี นี่ค่ะไม้เซลฟี่นะคะมี อะไรอะโคม ไลฟ์สดนะคะ คือมีที่เป็นฟิล์มกระจกมีเคสมือถือต่างๆเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ อ๋อน้ำมะพร้าวนี่มะพร้าวสุดๆไปเลยนะคะนี่ค่ะ ไอศกรีมอัมพวานะคะมีทั้งน้ำมะพร้าวมีทั้งไอศกรีมนะคะ25 บาทเท่านั้นก็สามารถอิ่มจุใจนะคะราคาไม่แพงเลยทีเดียวนะคะเอาอันนี้อะไรนะคะอันนี้จะเป็นขนมเบื้องค่ะโอ้โหไส้แบบเยอะมากเลยนะนี่ค่ะโอ้โหน่าทานมากๆเลยเพียง40 บาทเท่านั้นนะคะได้จุใจมากเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โหทำเลทองแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้อีกแล้วนะคะใครแวะมาที่นี่นะคะอย่าจัดเลยนะคะนี่ค่ะเขากำลังทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะอ๋อนี่ค่ะฝอยทองนะคะเขากำลังจะใส่ฝอยทองให้ดูนะคะ โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่นะคะ นี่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 วันนี้เราอยู่ที่นะคะ Miracle Thai Taste นะคะมหัศจรรย์ของดีสี่ภาคนะคะชิมเมนูอร่อย100 ปีนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 26 ธันวาคมนี้นะคะ นี่ค่ะอยู่ตรง Number One Market นะคะนี่ค่ะ นี่ของหวานนะคะ โอเคค่ะนี่นี่อุ้ยมีไข่ด้วยนะคะไข่นกกระทาค่ะ น่ารักมากเลยนะคะนี่ค่ะนี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะฝั่งนี้ค่ะกำลังตั้งพวกร้าน ขายเสื้อผ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นตลาด Number One นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตลาดนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งตลาดค่ะ ฝั่งตลาดเลยนะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้ามอนะคะ หน้ามหาลัยราม2นะคะเดินนิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมเดินใกล้มากเลยนะคะแล้วก็คอนโดเราค่ะคอนโดเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ คอนโดเราอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ฝั่งด้านหลังนี้นะคะก็คืออยู่ฝั่งทะลุตลาดไปนะคะนิดเดียวเองนะคะ ทำเลทองมากเลยอ่ะ ไม่จับจองนี่คือว่าพลาดสุดๆไปแล้วนะคะพลาดสุดๆไปเลยนะใครเห็นคลิปนี้นะคะรีบแชร์ไปด่วนๆนะคะจำนวนจำกัด เพราะว่าเราขายหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะห้องแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่แต่ละชั้นตำแหน่ง location อะไรก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะนี่ก็จะทำอะไร เนื้อแดดเดียวนะคะก็ตากกันแบบนี้เลยนะคะ ตากให้เห็นกันไปเลย ว่ามันแดดเดียวจริงๆนะคะนี่ก็ขายเสื้อผ้าค่ะ นี่ก็จะมีขายเสื้อผ้าเยอะแยะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เสื้อผ้าต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะเดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อน ถ้าจะเสริมสวยนะคะ ถ้าจะเสริมสวยนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นต่อขนตานะคะ นี่ ทำเล็บนะคะ ทำเล็บต่อขนตานะก็จะมาโซนนี้ค่ะ โอ้มีทุกอย่างจริงเลยนะคะ แล้วก็ขายกันแบบจริงจังเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดที่ไม่ใช่ขายเหมือนเมื่อกี้นะคะนี่ก็จะเป็นขายตลอดนะคะ ขายตลอดฉะนั้นเราก็สามารถมาช้อปปิ้งได้นะคะ นี่ค่ะ มาช้อปปิ้งได้มาทำเล็บได้นะคะ นี่ เสื้อผ้าเยอะมากๆเลยอะ ทำเล็บนะคะเสริมสวยนะคะ ช่วงโควิดนะคะเราก็เที่ยวใกล้ๆได้นะเที่ยวใกล้ๆก็ได้นะคะเพราะว่าใกล้ๆเนี่ยมีของ ให้เราได้ช็อปเยอะมากๆเลยนะคะให้เราได้ดูแบบได้เจริญหูเจริญตาอะไรอย่างหนึ่งคือเรา ได้ใช้ชีวิตที่แบบเต็มที่มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็สามารถมาเปิดหูเปิดตาใกล้ๆลงมาข้างล่างก็ได้ค่ะข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นขายของแบบนี้กันหมดเลยค่ะ ขายของกันเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขวามือนี่ก็จะเป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นหน้ารามค่ะ ด้านซ้ายมือค่ะมาเดี๋ยวมาด้านซ้ายมือ มานี่มาตรงนี้ มาทางนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าค่ะทะลุไปตรงนู้นเขียวๆเห็นไหมอันนั้นจะเป็นสวนต้นไม้นะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงค่ะ นี่ค่ะทำเลนี้ มีหมดเลยนะคะ คือคิดไม่ออกแล้วอะว่ามันไม่มีอะไรบ้าง เพราะว่ามันมีหมดแล้วอะนะคะ มีทั้งทำได้มีทั้งแบบ ของแบบคิดว่าไม่มีก็คือมีต้นไม้ก็สัตว์เลี้ยงก็มี โอ้โหเสริมสวยก็มีเสื้อผ้าก็มีอาหารแบบโอ้โหอันนั้นอาหารนี่แบบไม่ต้องพูดถึง คือมีมากๆอะคือกินได้ทุก ชั่วโมงอะ ตลาดขายถึง4 ทุ่มนะคะ ตลาดสดน่าจะเป็นตลาดโต้รุ่งแล้วคือขายแบบ ทั้งวันทั้งคืนอะ เดี๋ยวเราไปดูโซนนู้นนะคะ ต้นไม้ค่ะ ถ้าเราอยู่คอนโดนะคะ เราก็สามารถซื้อต้นไม้ไปประดับได้นะคะ เพราะว่าอยู่เดินลงมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าตึกเราอยู่ตรง เห็นตึกสีส้มๆตรงนั้นไหม เดี๋ยวก่อน เห็นตึกส้มๆนี้ไหมเนี่ยค่ะ ข้างหลังตึกสีฟ้าเนี่ย ตึกของเราก็ถัดตรงเนี้ยไปอีกตึกหนึ่งเดียว ตึกหนึ่งเอง คือใกล้มากเลยอะเดินมานิดเดียวเองอะ ก็สามารถมาจัดบ้านนะคะ อ่ะ ทำสวนได้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ มาแต่งบ้านกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นขายต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ แล้วสามารถจับจองซื้อเอาวางไว้ประดับในห้องได้นะคะ ห้องเรามีแอร์มีเฟอร์นะคะ แอร์มีเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แต่ว่าพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถซื้อประดับห้องได้ตรงระเบียงนะคะ เพราะว่าห้องเรามันมีระเบียงนะคะ ก็สามารถรับลมรับแดดได้นะคะ ปลูกต้นไม้เป็นกระถางแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่านะคะ มีพื้นที่ที่สามารถตกแต่งได้นะคะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยค่ะ โอ้โห มีทั้งปุ๋ย มีทั้ง คือครบหมดเลยอะครบจบที่เดียวไปเลยนะคะ อ่ะ มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้นะคะ อ่ะ มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ เนี่ยขายเพียง 60 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นหลักสิบก็สามารถซื้อนะคะ ซื้อประดับบ้านประดับห้องของเรานะคะ ให้มันสวยงามน่าอยู่ได้นะคะ อันนี้เพียง 25 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โหภายเงินเพียง 25 บาทนะคะ ได้ทั้งกระถางได้ทั้งต้นที่มันงอกออกมาแล้วนะคะ โอ้โห คุ้มไปมา คุ้มแบบสุดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยไม้แคะเพียง 60 บาทนะคะ นี่ค่ะ กล้วยไม้แคะนะคะ น่ารักมากเลย อันนี้เราก็ซื้อกล้วยไม้เป็นจริงๆไปเลยเอาไว้ตรงที่เป็นระเบียงบ้านเรานะคะ ระเบียงห้องเรานะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ซื้อไม่พอ ไม่พอใช่ไหม ไม่พอ มาดูสัตว์เลี้ยงค่ะ อ่ะ มีนกด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกโซน ต้นไม้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ อ่ะ มีน้องแมวค่ะ มีนกค่ะ นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ ก็จะมีนกนะคะ นกอะไรนะ นกแก้วไหม นี่มีนกแก้วด้วยนะคะ มีนกแก้ว นี่ค่ะโอ้หลายตัวมากเลยอะดูสิ นี่เห็นไหม นี่ เนี่ย นี่ นกแก้วนะคะ นี่ค่ะ สามารถซื้อไปเลี้ยงได้นะคะที่คอนโด เพราะว่าตรงระเบียงข้างหลังบ้านเรานะคะ ก็มีพื้นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ นี่ค่ะ สามารถเลี้ยงตัวเล็กๆตัวน้อยๆได้นะคะ นี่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  มีน้องแมวด้วยนะคะ มีน้องแมวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูแมวค่ะ อ่ะ ใครสอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะคะนี่ค่ะ เบอร์ร้านนะคะ ไม่ต้องโทรก็ได้ค่ะ เดินลงมาจากข้างล่างตึกก็ถึงแล้วนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องแมวค่ะ เห็นไหมโอ้ยมีกระต่ายด้วยอ่ะ นี่นี่น้องแมว นี่เห็นไหม นี่ไม่เอา นี่ อันนี้ก็จะเป็น มีกระต่าย นี่กระต่าย เห็นไหมนี่ นี่มีกระต่ายด้วยนะคะ โอ้ยลูกแม่ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่กระต่าย อันนี้มีแฮมสเตอร์ อุ้ยมันมีหนูด้วย หนูแฮมสเตอร์ เห็นไหม โอ้ยมีหนูแฮมสเตอร์ด้วยอ่ะ กระต่ายหนูแฮมสเตอร์ มีกรงเล็กกรงใหญ่หมดไปเลย มีทั้งหนู มีทั้งกระต่ายนะคะ นกนะคะมีปลาด้วยนะคะ นี่ก็จะมีปลา ปลาอะไรล่ะ จะมีปลา มาหางนกยูงบ้านละปลาหลายๆปลานะคะ ก็คือหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ในที่นี่คือคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เขากำลังตั้งร้านอยู่นะคะ ก็จะมีการตั้งร้านอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ ดึกๆค่ำๆนะคะ ก็น่าจะเก็บกัน แต่ตอนนี้ก็กำลังช่วงระหว่างตั้งอยู่นะ เพราะว่า4 โมงกว่าอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูเป้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอนโดนะคะ ตรงนี้นะคะทำเลนี้นะคะ อยู่ตรง ข้ามมหาลัยรามคำแหง2นะคะ อยู่ตรงข้ามเมกาบางนานะคะ อีเกีย ไทยวัสดุ เทสโก้ โลตัสนะคะ ฟูดดี้นะคะ ฟูดดี้ราม2นะคะ ตอนนี้อยู่ตรงตลาดนัมเบอร์วันนะคะ รามคำแหง2นะคะ แล้วก็ <coughs> นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากๆเลยนะคะ โทรเข้ามาเบอร์ 0909897810 อยากได้ทำเลคอนโดที่นี่นะคะ ทำเลนี้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ 0909897810 นะคะฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้นก็มีร้านขายเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีอาบน้ำตัดขนด้วย เนี่ย เดี๋ยวปุ๊เป้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปจบไลฟ์ตรงสวนดอกไม้ดีกว่า เพราะว่าตรงนี้มันมีสวนสาธารณะด้วยนะคะ สวนแบบเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นสวนใหญ่ก็ใกล้ๆก็จะเป็นสวนหลวงร.9นะคะ ก็ขับรถเพียงนิดเดียวนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็ถึงสวนหลวงร.9แล้วนะคะ จากคอนโดราม2ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใครอยากได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายแบบพื้นที่แบบสีเขียวแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ก็แนะนำเป็นสวนหลวงร.9นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ตรงนี้คือ แล้วก็ใกล้ อยากจะไปสุวรรณภูมิก็เดินทางใกล้มากเลยนะคะ คือครบมากๆเลยนะคะ ครบแล้วก็คุ้มนะคะ ครบคุ้มจบที่เดียวก็คือที่นี่เลยนะคะ ราคาขายเพียง 499,900 บาทเท่านั้นก็สามารถซื้อห้องเป็นของตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องเช่าห้องเป็นต่อไปแล้วนะคะ ผ่อนกับเจ้าของก็ผ่อนตรงได้เลยเพียง 5 ปีก็ปิดหนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปุ๊เป้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ